เนาะ บ่อนอยู่บ่อนเซา ข้างกองไฟเลยนี่โอ้อันตรายอยู่เด้นี่พี่น้องเอ้ยเสือกับ กิ่งไฟเพิ่นนี่ ย้านไฟไหม้เด้เนาะ มัวแต่นอนไหม้มาดูเมื่อได้นี่พี่น้องเอ้ย ตาย อาสีทัดเฮา ฮึบโอ้ได้อยู่ได้อยู่ ปลาโคนปลาโคน ปลาขี้ต้มพี่น้องเอ้ยปลาบูทอง โอ้แม่น
จับได้บ่ลูก
โอ้ เอ้าโอ้ ดงมาละ อ้าโธ่ แม่นแม่น โอ้แต่ว่าบกอีกหน่อยนี่ บกอีกจักหน่อยได้แล้วนี่
ยับไปโลดลูก ยับไปนั่ง
เราบืนบืนพูดพี่น้องเอ้ย เบิ่งเราบืน <laughs> เห็นแต่คอ พ่อก็สั่งให้ไว้ <laughs> ฮึบฮึบ ฮึบ
เพิ่นเมื่อยแน่
เมื่อยแล้วสามรอบแล้วเนาะ ฮึบฮึบ
ค่อยๆยังบ่ถึงคนงานต้องไปต้อง
โดย
ไหวอยู่บ่
ไหวอยู่
ไหวอยู่โอ้ยพี่น้องเอ้ยสิบหอบที่สี่บาทนี่ไปไปซะ
ค่อย
ขึ้นมาขึ้นมา อ๋อเราจะตั้งเข่าขึ้นพี่น้องเอ้ย โอ้โห เมื่อยแล้ว โธ่ หัวหน้าบ่ล่ะ
บ่ดัง
หัวหน้าบ่
หนาวอยู่หน่อย
หน้าอยู่ไปสิอาบน้ำอาบอยู่ไส
อาบอยู่นะ
อาบอยู่นี่บ่
โดย
เป็นการ เป็นอยู่ของน้องแหละเด้อของลูกของแหละเนาะการอยู่การกินช่วยเหลือสำพอบุญซอยได้พี่น้องคือมีแล้วก็นมเนาะ
โดยขอบใจเด้อพ่อบุญขอให้อยู่ดีมีแฮงเด้อ
โดย <laughs> เมื่อก่อนมานี่บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บ๊ายบายตั้งใจ โอ้โธ่ มีโศกมีแต่เหวพี่น้องเอ้ย น้ำมันลายอ่ะ โอ้โห โอ้ย สัตว์อยู่บนโศกบนเหวแล้วนี่พี่น้องเอ้ย เนาะ แหงกระแดงหมดแหละพี่น้องเอ้ยตกเข้าสู่ฤดูแล้งเนาะ <laughs> เอาพี่น้องเอ้ยเนาะ ก่อนอื่นกะ ขอกราบทักทายสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง หมู่เพื่อนกันเบิดสุขู่สู่คนพี่น้องเอ้ย พบพ้อพบเจอกันอีกแล้วกับบ่าวบุญสาละวันเด้อพี่น้องเด้อเอาพบพ้อตอนนี้ก็ยามค่อยค่ำลงแลงพี่น้องเอ้ย ตะเว้นแสงแดงๆก็สิรับขอบฟ้าไปแล้วเนาะเอามื้อนี้ก็เข้ามาหาทางครอบครัวอีกครอบครัวหนึง ซึ่งมาเมื่อวานนี้แล้วกับลุงจันเนาะหรือว่ากับบ่าวจัน Channel พี่น้องเอ้ย ก็มาเยี่ยมมายามบ่าวบุญได้ไปเห็นบ่อนอยู่บ่อนเซา ของพ่อ น้องใบตอง เนาะหรือว่า น้องใบตองแห้งทางบ่าวจันเพิ่นได้ตั้งฉายาไว้ให้แล้วเนาะ เพราะว่าน้องเพิ่นนี่คือแปลว่า จอยพร้อมแห้งหั้นนะพี่น้องเอ้ยเนาะ วนกลับไปเบิ่งบอนอยู่บอนเซาเพิ่นอยู่แคมน้องพวก เนาะปลูกผักปลูกหญ้า เป็นคนดุคนมันเนาะ ครั้งแรกเมื่อวานเนี่ยก็ไปเยี่ยมยามเพิ่นอยู่สวนผักสวนหญ้าเนาะ กำลังปลูกหมักแตงหมักพริก หรือว่าผักหอมเนาะแคมน้อง แต่ว่าปลูกบ่อนนั่นบ่แม่น ดินดอนตอนหญ้าของเพิ่นแต่ว่าเป็นของคนอื่นเพิ่นก็เลยมา บุกเบิกหรือว่า อาศัยน้ำในน้องนั่น เป็นที่หดผักหดหญ้าของเพิ่นนั่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะของ อ้ายสีทัดเนาะ พ่อของน้องใบตอง ที่ว่าทางลุงจันทร์เพิ่นมาถ่ายก็ประมาณ3เทื่อนี้พี่น้องเอ้ยเนาะวนก็เข้ามาเห็นนำกันก็โอ้ยอด แบบว่า เห็นเลยความลำบากอะนะพี่น้องเอ้ยเนาะเพิ่นก็นอนแบบข้างกอไผ่เลยเนาะ นี่แหละตามป่าตามดงอะไรพี่น้องเอ้ย เนาะอันนี้เป็นทางลัดนี่แหละพี่น้องเอ้ย แถว ใกล้สิเข้าไปนครไกรสอนพรหมวิหารแล้วเนาะแต่ว่าอยู่แถวหลัก9หรือว่าหลัก12ระยะแถวบ้านดงนาคำนี่แหละเนาะ ก็เลยบุญได้ซื้อพวก นมเนาะแล้วก็ มี ก็เป็น ส่วนตัวของบ่บุญเนาะเตรียมใจของบ่บุญเอง คือว่าอยากสดซอย น้องใบตองเนาะเห็นเพิ่นแบบ ทุกข์ยากนะพี่น้องเอ้ยทุกข์ยากกำพร้าแม่อยู่แต่น้ำพ่อเนาะ แม่เพิ่นก็ได้จาก ไปจากพ่อเพิ่นนะไปสร้างครอบครัวใหม่พี่น้องเอ้ยเนาะเพิ่นก็เลยอยู่น้ำพ่อ เพิ่นมีลูก2คนอ้ายเนี่ยไปอยู่น้ำพ่อส่วนน้องใบตองนี่ขอโทษขออภัยพี่น้องเอ้ยเนาะขอโทษขออภัย ทางอ้ายไปอยู่น้ำแม่เนาะ ทางน้องอยู่น้ำพ่อน้องใบตองนี่พี่น้องเอ้ย ขอโทษขออภัยหลายๆบ่ผิดบ่ถูกหลายพี่น้องเอ้ยหิวข้าวเนาะพากันเลาะกับลุงโอ้ยเนาะพี่น้องเอ้ยเนาะกับบ่าวจันเพิ่นเนาะ กินข้าวน้ำว่าซั่น จำบ่ทันเวียกทันงานเนาะ เอาจังได๋ก็ ฝากเป็นกำลังแรงใจเนาะพี่น้องเนาะกับ ลุงกับน้องเคยพี่น้องเอ้ยไปนำกันเนาะแล้วก็ฝากเป็นกำลังแรงใจให้กับครอบครัวน้องใบตองเพิ่นเนาะหรือว่า พ่อสิทัดเพิ่นเนาะ มื้อนี้ก็บ่บุญก็เป็นครั้งแรกที่มาสัมภาษณ์เพิ่นเนาะแล้วก็พอมี1แก๊ส นม2แพ็คเพื่อมาเป็นปัจจัยเนาะสดสวยครอบครัวน้องเพิ่นเนาะ ไปครับไปชมนำกันพี่น้องเนาะเพิ่นก็อยู่พักคนนาอยู่แคมป์ของพุ่นแหละพี่น้องเอ้ย ไป พี่น้องเอ้ยเนาะบ่บุญก็ได้ปลามีอยู่เฮือนเพิ่นกับนมเนาะให้น้องเพิ่นมาเอา นี่แหละเอาบุญย่างลัดสวนเพิ่นมานี่ แล้วก็ มาตามโศกตามเหว ตามสาย คลองน้ำเนาะ มาทางพี่บาดนี่ ไปพาพี่พาน้องย่างไปนำกัน ตอนนี้ก็เวลา5 โมงปลายเลยพี่น้องเอ้ย แสงตะเวนก็สิลับขอบฟ้าไปแล้ว เนาะยังแต่ไปหาน้อง มะลิซับเนาะ จักหน่อยพี่น้องเอ้ยเยี่ยมยามน้อง ใบตองก่อน นี่ละทางไป ย่างก็มาแต่เทื่อนขาซอยเบิดพี่น้องเอ้ย <laughs> ไปเบิ่งก่อน ตอนนี้กำลัง ลุงจันทร์เนาะเพิ่นกำลังสัมภาษณ์อยู่ เป็นกำลังแรงใจเนาะซื้อของฝากของต้อนมาให้พี่น้องเอ้ยโอ้แถวนี้มีแต่คุ้มแม่นเบิดบ่นี่พี่น้องเอ้ย กำลังสร้างกำลังสากำลังพัฒนา เครื่องปลูกของฝังบ่นี่พี่น้องเอ้ย ทาโธ่ มักตรงมักแตงแล้วนี่ เอ๊ะ มาเมื่อวานนี่บ่ได้เห็นเลยพี่น้องเอ้ย มามื้อนี้เพิ่นเฮ็ดเรียบร้อยแล้วแถวนี้ อันนี้แม่นน้ำนองเนาะ ขอบคุณพาพี่พาน้องมาหลอกกันก่อนเด้อพี่น้องเด้อมีแม่น จะเอิ้นว่าคนดุคนมันเนาะบ่แม่นว่า เพิ่นสิได้สร้างภาพหรือว่าแนวใดเลยพี่น้องเอ้ย บุญก็เข้ามาก็เบิ่งอยู่เนาะ มากะ ทางบ่จันเพิ่นมาแล้วก็ท่าแต่ในเฮือนเนาะ เมื่อวานนี้แหละลงมาน้องเพิ่นน่ะเนาะ นี่ โตนี่กำลังปลูกไม้นี่ห้อยใหม่ๆเลยนี่ ไปซะไปเข้าไปเบิ่งทางสวนเพิ่นพี่น้องเอ้ย ป๊าเขียวอุ่มทุ่มอยู่ นี่ นี่พี่น้องเอ้ย มักถั่ว นี่ คักหลายคักหลาย เอ๊ะ เจ๊ๆอันนี้สมุนเพิ่นพี่น้องเอ้ย <laughs> สมุนน้อย เนี่ยบอนอยู่บอนเช่าบอนกันอยู่นี่พี่น้องเอ้ย นี่เนาะ อันนี้บอนอยู่ของ พ่อน้องใบตองเพิ่นหรือว่าอ้ายสีทัดเพิ่นเนาะพี่น้องเอ้ย เชะเชะเชะตายปันหมู่คนเคยกันแท้นี่ เนาะ มาเบิ่งพี่น้องเอ้ย บอนอยู่บอนนอน โธ่ นอนบนดินกินบนหญ้าหลีนี่พี่น้องเอ้ยนี่เนาะ บอนอยู่บอนเซา ข้างกองไฟเลยนี่โอ้อันตรายอยู่เลยนี่พี่น้องเอ้ยเสือกับ กิ่งไฟเพิ่นนี่ ยานไฟไหม้เด้เนาะ มัวแต่นอนไหม้มาดูเมื่อได้นี่พี่น้องเอ้ย ตาย อาสีทัดเฮา เพิ่นก็สินอนอยู่นี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะเมื่อวานนี่ถามเพิ่นว่า เพิ่นนอนเฝ้าพักเนาะหรือว่านอน เฝ้าสมบัติเพิ่นนั่นแหละเนาะที่ว่าเพิ่นได้สร้างปลูกมานี่เนาะ หรือว่ากะคุอิหยังนี่เล็กๆน้อยๆนี่เขาเอาเบิดได้พี่น้องเอ้ยเพิ่นว่านอกว่าจะเป็นเงิน 4-5,000 ก็ขายเพิ่นก็ลักเอาว่าซั่นโอ้ยพี่น้องเอ้ย เพิ่นก็เลยจำเป็นต้องนอนเฝ้าเพราะว่ามันไกลกันจากของเฮือนเพิ่นอยู่ เนาะ ระยะก็ประมาณ200เมตร พี่น้องเอ้ย สอนแต่พักเพิ่นแล้วเนาะหมักถั่วนี่ ก็จะเป็นหมากก็ได้นี่ เป็นหมักถั่วตั้งเนาะ เฮือนมาพัดเพิ่นนั่นแหละ พี่น้องเอ้ย คักหลายคักหลาย นี่แหละคือว่าคนดุเนาะ ใส่ เวลาเนาะให้เป็นประโยชน์ ถือว่าเรา อยู่แบบชีวิตแบบนี้เราก็ต้องเฮ็ดที่เราคือเราเฮ็ดได้หั้นนะพี่น้องเอ้ยเนาะแบบนี้แหละ เอิ้นว่าคนดุเนาะ บ่แม่นว่าต้องย้องเพิ่นได้พี่น้องเอ้ย <laughs> อันนี้นั่นมันสิบ่แม่นดินของเพิ่นเองเนาะแบบว่าอาศัยดินเพิ่นอยู่เนาะ เพิ่นก็เลยมา ปลูกอยู่นี่พังอยู่นี่เพราะมันใกล้หนองน้ำเพิ่นว่าเนาะ โธ่ บ่อนไว้หม้อเพิ่นกะ <laughs> นี่ อันนี้เป็นหมักถั่ว หรือหมักแตง อ๋อแม่นบ่เลยได้พี่น้องอันนี้เนาะแนมมานี่คือ เพิ่นไถนาไว้นี่เนาะแต่เขามาเบิ่งบ่แม่นได้พี่น้องเป็นสวน คุ้มปลูกหมักถั่ว นี่ ตอนหม้องนี้กำลังบุกเบิกเนาะ <laughs> กำลังเสียหญ้าออก กำลังสิเฮ็ด ตามมาบุงคิดว่าเนาะ โอ้เพิ่นอยู่น้องพี่น้องเอ้ย โอ้ อยู่น้องกับพ่อจันเพิ่นอยู่ กำลังเบิ่ง อาหารการกินแลงบ่พี่น้องเอ้ยไปหาไปชมนำกันเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้แม่นปลาแห้งเนาะได้ขึ้นมาแล้วก็มาตากแห้งไว้นี่พี่น้องเอ้ย โอ้ใช่อยู่ลุ่มมีปลาอยู่บ่จักนี่ เพิ่นค้างไว้อยู่บ่จักนี่ โอ้บ่มีมีแต่ปลาตายคนเดียวเขารออยู่ นี่แหละบ่อนน้องเพิ่นกับพี่น้องเอ้ย แต่เพิ่นเว้าว่าเนี่ยน้องนี่ อยู่ได้บ่กุ้มปีเนาะ ประมาณเดือน4เดือน5ก็เบิดแล้วว่าซั่นเนาะ โดย โอ้เพิ่นกำลัง สอนปูสอนปลาอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะ พี่ มาเด้อมาเด้อมาทางพี่เด้อ <laughs> ใช้พี่น้องสู้พี่น้องเบิ่งก่อน มาแล้วผู้ สองพ่อลูกสอนปลาเพื่อเลี้ยงชีพเป็นอาหารกินแรงพี่น้องเอ้ย เลี้ยงปากเลี้ยงท้องนี่แหละ ผู้จนสลิปจนสิท่วมคอล่ะ
ค่อยๆก็ได้
โอ้ ปลาคอยเด้ออย่าเหยียบลงเหยียบน้ำเด้อ พี่น้องเอ้ยมาแล้วมาแล้ว
นี่แหละย่างซื้อแล้วมันตื้นลูก
มันลมอยู่ปะเนี่ยเนาะ มาโอ้ยเห็นแตะคอตะปอดอยู่
ลงในแถดินไปบ่ต้องเท้าลูกไปทาง
<laughs> อู้ปลาบอดแล้วผู้
เออหลานย่างซื้ออะไรลูก
ขึ้นมาขึ้นมา มาลุ้นกันพี่น้องสิได้บ่ ได้กินแรงอยู่บ่
โอ้เลี้ยงเลิศมาสิฮอด
เลี้ยงเลยเลี้ยงเลยเอาเช็ดเช็ดโอ้โดนข้าวแล้วผู้ โอ้ทู ฮึบฮึบ ฮึบปลาโดนขึ้นแล้วผู้
ค่อยๆเย็น
ฮึบโอ้ได้อยู่ได้อยู่ ปลาโคนปลาโคน ปลาขี้ต้มพี่น้องเอ้ย <laughs> น้องคนว่าใช้ลงไปเบิ่งก่อนพี่น้องเอ้ย อึบ อึบ โจ้ ใช้ได้ปลาคออยู่บ่โอ้ปลาคอบ่ฮะ
โอ้ได้เอียนพร้อมเลย
เอียนพร้อมบาดนี่ปลาไหล โอ้ได้หดเอียนผู้บาดนี่ ใช้
อันนี้ปลาบูเลย
ปลาบูบ่ปลาบูทอง โอ้แม่น
จับได้ปะลูก
โอ้ เอา เรามันเข่าก้นเด้อ ไผจับได้ไผจับได้สองพ่อลูกเลยฮึบ
มาลูกนี่นะ
ฮึบ โอ้พลงน้องได้ ฮึบ โอ้ เดี๋ยวนี้นี่ก็แม่นปลาไปยังหาคนรู้อยู่ฮะ
คิดลูกหลาน
เอาหน่อยไม่ ใช้ปลาเข็งบ่
รุ่นรับอยู่
รุ่นน้ำอยู่ไหนนี่ โอ้ยพี่น้องเอ้ย
รุ่นตำรวจ
ใจจดใจจ่อน้ำอยู่นี่พี่น้องเอ้ย ยามคอยคำลงแรงเนาะ สองพ่อลูก หาปลาเลี้ยงปากเลี้ยงท้องอยู่พี่น้องเอ้ยงอมงอมอยู่ โอ้ยผู้ เนาะ ปลา เนี่ยมาเห็นแตะคอจะรอจะรออยู่พี่น้องเอ้ยลมแห้งอยู่บ่อ้าย
ฮะ
ลมแห้งอยู่บ่
ลมมีแต่กี่ตม
มีแต่ขี้ตมเนาะ
นั่งไปต้องแห้งย่างจนสิปิว
<laughs> สั่งพ่อก็สั่งให้เราย่างให้ไว้ย่างไว้แล้วก็ <laughs> บืนจนตาดูนพี่น้องเอ้ย
มาแล้ว
โอ้
แห้งยังจม
ยโดย
แห้งจนสีผู้
ใช้นี่บ่สอนจักเทื่อแล้วนี่
สองเทื่อ
สองเทื่อนี่อันนี้พอได้ปิ้งกินอยู่เด้นี่เนาะ
เลย เดี๋ยวพอได้มุกอยู่
พอได้มุกอยู่เนาะ
เริ่มเรื่อยๆแล้วเนาะ
โดยเอาอีกรอบนึงบ่ ฮะพอแล้วบ่
สิเมื่อแล้วบ่
จัง พอแล้วบ่พอกินแล้วบ่ซ้ำนี่น่ะ
ยังน้อยยังเมื่อ
เอาอีกรอบนึงก็ได้เนาะเอาอีกรอบนึง
เดี๋ยวเริ่ม
เอาไปยังเอาอีกรอบนึงก็ได้พี่น้องเอ้ย ไป ทางไหนบ่นี่มองเก่าบ่
เดี๋ยว
ให้บาบุญยางทับก้นบ่ไปต้อง ให้บุญยางทับก้นเลยวะ
ฟังพอก่อน
<laughs> เฮ้ยผมมากพี่น้องเอ้ย
อีหลา อีหลาอยู่เจนี่ขึ้นห้องคือมึงให้ซึ่งกลางก็แย่งให้ขึ้นห้องกันเด้อ
ของหน้าขาดเด้อ บาบุญสิไปลาดพุ่นเด้อ โอ้ยบ่ยางทับก้นดอกพี่น้องเอ้ยยันหนาวฮะ
คือบ่ลอยน้ำมาเลย
เอ้า ไงพอบุญลอยน้ำไปเลยพุ่นว่ะ มือหนาก่อนโอกาสหนาก่อน พี่น้องเอ้ยน้องไม่ต้องหยอกขึ้นเลย ไปรุ่นกันบันเทยที่3จะได้ลาบันได แสงตะเวนพี่น้องเอ้ยบรรยากาศ ตรงไห้ตรงหน้าไหนนี่พี่น้องเอ้ย หมดท่วมแล้วพุ่นเนาะ
จำเป็นถูดินหลายกันนั่นลูก
ชูให้พี่น้องเบิ่งก่อน
แต่มันนั่งตั้งกลางอยู่
อ๋อระวังเด้อ <laughs> ปลาสิเข้ามาทูดปลาพุ่นโอ้โดดดงมาแล้ว อ้าวโธ่ แม่นแม่น โอ้แต่ว่าบกอีกหน่อยนี่ ปุ้ยจักหน่อยได้แล้วนี่
ยับไปรถลูกพอถ่าย
มา
ยับไปเบื้องนั้นยับไปเบื้องนั้นซะ
อ๋อเราบืนพุ่นพี่น้องเอ้ย เบิ่งเราบืน <laughs> เห็นแต่คอ
เร็ว
พ่อสร้างไงไว้ <laughs> แล้วก็ไว้เต็มที่แล้วนะสำเร็จเนาะ มา
หมูแหลมบน เล็ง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 
เร่ง
ยับไปทางเทิงขาพุ่นเทิงห้องทางกลาง
เครื่องเร่งเครื่อง
พอถ่ายอยู่
เร่งเครื่องเร่งเครื่อง
จำดินจำดิน
จำดินไว้ ฮึบฮึบ ฮึบ
เมื่อเพิ่นเมื่อยแน่
เมื่อไหร่3 รอบแล้วเนาะ ฮึบฮึบ
ค่อยๆแห้งบ่ถึง พอที่ไป
ได้อยู่บ่
ปลามีอยู่
ดึงขึ้นมาดึงขึ้นมาละ
เดี๋ยวไปต้ม
ใช้ อีปลาคออยู่บ่รอบนี้
บ่มีแล้วแห้งเพิ่นบ่ถึง
โอ้
น้อยแล้ว
ได้แต่ปลาน้อยเนาะ เมื่อกี้เราเอียนก็ปลาคอได้พี่น้องเลยเอ้ยปลาบูเนาะ
กำลังว่านู่น เดี๋ยวสิอันยังไปขอนางไปต้มแห้ง สอนวานนี่เด้อ
<laughs>
เดี๋ยวให้เบิ่งประกอบ
ว่า
นี่อยู่ขังไว้อยู่ในพะยัง
ว่า
มันเอาไว้ไปโรงเรียน
เลย อ่าน
มื้ออื่นมื้อฮื้อยาไปลงตลาดนี่
โอ้ไปขายอีก
เอา กันกินไปน้อยปลาสิใหญ่
เด้เด้เด้ได้อยู่เนาะ เอาเนี่ยเอาโอ้ เมื่อยบ่ล่ะ บ่ไปตอง
บ่เมื่อย
บ่เมื่อยบ่ ม่วนบ่ <laughs> เห็นแต่คอละจอละจออยู่พี่น้องเอ้ย
โอ้ยฉันนี่ก็กุ้มกินแล้ว
พอกินแรงแล้วสมัยกุ้งก็มีเนาะ อึบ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  เป็นวิถีชีวิตเพื่อปากเพื่อท้องของสองพ่อลูกเนาะ <laughs> เอาใบตอง สบายดีป่าลุงกันลูก
สบายดี
สบายดี สบายดีทั้งอาทัดเนาะ สีทัทะบ่
สีทัทะ
สีแท้เนาะพี่น้องสีทัทะ พอของน้องใบตองแห้งว่าซั่น <laughs> โอ้ได้กินเรื่องเลยมื้อนี้เนาะ
ไปง่ายผมเอาขึ้นเลยทางขึ้นเลยนะทำอะไรก็
<laughs> เอาอีกหอบบ่
โดยขึ้นทางขึ้นเลย
ไหวอยู่บ่ใบตอง
วันนี้มีบอล
ฮะ
ผลงานของใบตองปลาคอ
โดย
ไหวอยู่บ่
ใหญ่
ไหวอยู่
ไหวอยู่โอ้ยพี่น้องเอ้ย10หอบที่4บาทนี่ไปซะ โอ้ พี่น้องเอ้ย พอได้แต่น้องแห้งนี่เนาะพอได้เลี้ยง
บอล ที่เฮา มันเลิกเด้อ
ชีวิตเนาะ ครอบครัวของน้องใบตองเพิ่น หรือว่าอาชิทัศน์เพิ่นนี่แหละพี่น้องเอ้ย ไปเอาไปถ่ายเพิ่นในทางน้ำบาดนี่ <laughs> อันนี้แม่นน้องน้ำสางเพิ่นนั่นนี่พี่น้องเอ้ย น้องน้ำสางไซส์จริงลิงเลยนี่ <laughs>
มันเป็นไงพอที่เปลี่ยนนี่ล่ะ
โอ้ ปาโถ
ยับไปทางนั้นเบิ่งยับไป
บืนบืนบืนฮึบฮึบ
ยับไปเบื้องนั้น
สู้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  สู้สู้น้องใบตองสู้สู้ ไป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  ไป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 
พี่น้องเอ้ย
โอ้
เต้นดอก
พี่น้องเอ้ย
สบายดีเด้อพี่น้องเด้อเนาะพา บ่าวบุญมาเบิ่งน้องใบตองแห้งเพิ่นสอนปลามื้อนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย แมน
โอ้โห กิ่งขนาดน้องน้อยเพิ่นเห็นแต่คอพูดปลอปลอ
เนาะเก่งเลยพี่น้องขนาดบบุญ
ถ้าผู้เป็นพ่อเนาะคู่
ยางมาท่าจะยังหอบเลย
พ่อพี่น้องเอ้ยคู่มือพ่อ
<laughs> โดย
เนาะพออยู่พอกิน
ใช้ไปรุ่นก่อนไปรุ่นอีกก่อน
โดยเบิ่งโยหั่น
หอบที่ชีให้นี่
ปลาลายนี่หนองเราเนาะ
เลี้ยงเลี้ยง <laughs> ฮึบ ฮึบ ฮึบ
ค่อยๆวันนี้ค่อยๆ
ขึ้นมาขึ้นมา อ๋อเราจะตั้งเข่าขึ้นพี่น้องเลย โอ้โห เมื่อยแล้ว
คนเล่นคนล่า เมื่อที่น้องคือเมื่อย
โอ้ยเนาะ ใช้ได้อยู่บ่บาดนี่ โอ้ใครกูเกาล้าไปยักบาดนี่ โอ้
ปะบูอีกแล้วอีหล่ะ
ใช้ ถือกระบูอีกแล้วบ่
ฮอน
ฮึบฮึบ เอาซอยการซองพอลูก
เก็บมาเก็บรถ
ใช่ โอ้ปลาขาวโอ้แมน
เดี๋ยวปะบู
โฟม โอ
ตัวใหญ่
้ ปลาได้เอาปอหรือว่าปลาธรรมศาสตร์ไอ้
ก็ปลาธรรมชาติแหละ
เออ
เพราะว่า
มันไปตีนจะ
ปลาธรรมชาติเนาะ
ปลาธรรมชาติคือ
อืม
ก็อยากได้น้ำกามันย่านพ่อเพื่ออยากมีน้ำเดี๋ยวหดเครื่องเลย
โดย
ปลาสาอยู่ในไหนเนาะ
<laughs> เอาไหมเอาไหม
อย่ามัน เอาสมาได้
โดย ดี
เพื่ออยากได้น้ำมาหดเครื่องมาหู้ว่าน้ำมันบ่คุ้ม
โดย
อาศัยสระน้ำเข้ามาโฮมอยู่น้อง
อืม
ใส่สระน้ำมาโฮมอยู่น้องเลย ปลาเล็กปลาน้อยปล่อยลงไปพร้อม
โดย
ปลาธรรมชาติปล่อยลงไปพร้อม
ผู้นกกินแล้วผู้ ป้าผู้
ลงกินน้ำลงกินปลา
<laughs> เออ
นี่ ผลงานเพิ่นสอนก็พอ
ใช้
อันเพิ่นอยากได้อัน เอาเพื่อนึกแต่ไปขายพอได้เงินไปโรงงานโรงเรียนนี่
อืม
แล้วก็ขอถามตู้
โอ้ปลาคอใหญ่บ่ ป้าโธ่ได้ปลาคอใหญ่
ขอ นะ
ลองกันไปได้อ้ายเบิ่งบ่เบิ่งก็อย่า อย่ามันโดดไปแล้วโอ้ยข่อยเนาะ เมื่ออยากเบิ่งของเจ้าเป็นโทษแล้วข่อย ป้าตัวใหญ่อีหลีนี่
เพื่อเพิ่นไปขายให้เพิ่นพอได้ไปเอาข่าวโรงเรียนเลยโรงเรียน
อืม ไปขายตลาดมื้ออื่นบ่
พอเพิ่นได้ โดย
อืมขายใช่ไหมสำเร็จน่ะ
บ่ฮู้นำแม่เลย
โอ้แม่บ่ต้องไปขายเนาะ
เพิ่นเก็บผักอิหยังมาเสริมตอนนี้ก็พอได้ไปขายไปโรงเรียนแหละ
อืม เลย
ขนมข้าวต้มเพิ่น
<laughs> เลยไปชาพากันล้างแงงมานี่ขอบคุญมีของมาให้อยู่เฮือนผู้ ไปห้ามน้ำในได้บ่นี่พอแล้วบ่พอแล้วเนาะ สี่หอบเลย
อยากขึ้นเช้าคู่ขึ้นลูกไว้พอแล้ว
อ่า
กินอยู่
มาพอแล้วมันค่ำแล้ว เอาไอ้มุกบัดนี่
ที่นั่ง
อืม <laughs> โธ่ บ่หนาวบ่ล่ะ
บ่ดัง
บ่หนาวบ่
ดาวอยู่ไหน
อืม หนาวอยู่ไปสิอาบน้ำอาบอยู่ไส
อาบอยู่นะ
อาบอยู่นี่บ่
โดย
เออโดย พระบุญเอามีกับอันนั้นมาให้อยู่เฮือนผู้ กับนมกับมีแก๊สหนึ่ง
โดย
อืม <laughs> จะสิอาบน้ำก่อนบ่
โดย
อาบน้ำก่อนบ่ โอเคโอเคสายนะไปอาบน้ำก่อนไป
อย่าอาบก่อนก็ได้ลูก
อ่า
ก็ก่อนไหม
เพิ่นไปอาบน้ำก่อนพี่น้องเอ้ย เพิ่นหนาว อ่า กำลังเช็ดหยังอ้ายหม้องนี่นะเมื่อวานมาคือบ่เห็นเนาะ
พอดีเบาจันเพิ่นเอาเบี้ยบักเพชรมาเลยเอา
อ๋อ
ในบักเพชรมาให้พอดี
ก็เลยจะมาลงบ่อนี่บ่
ก็จริงอย่างลงบักเอื้อเบิดเลยเพราะว่าในบักเอื้อหลายอยู่
อืม เลย อืม
ในบักเอื้อยังหลายเพราะว่าปลูกแล้วบ่ไม้ปลูกก็บ่อยากให้ขาดนะเฮาก็ ความหมายอยาก
เลย
เฮาบ่มีทุนหลายนะคันเฮาปลูกผักก็ ปลูกได้ก็บ่อยากให้ขาด
เลย
เผื่อลางเทื่ออาจจะมีค่าประจำ ถ้าเฮาปลูกพอกินมันเป็นไงล่ะปลูกพอกินกินแต่ผักมะอื้อหรือมะอื้อก็บ่ได้
เลย <laughs> เลย
เฮาจำเป็นได้ ต้องเป็นสินค้าให้มันได้ซื้อข้าวซื้อน้ำ
โดยโดยแม่นแม่นแม่น <laughs> โดย
ขายพอได้ซื้อข้าวซื้อน้ำเก็บไปได้แป้งนัวเอาดิ
มีความคิดที่ดีดีละอ้ายเนาะ
เอาซ้ำพอกินมันก็คือว่าเนาะเฮาก็
อ๋อถ้าว่าขึ้นมาบ่ดีนี่
บ่มีไร่มีนาเฮ็ดบ่มีข้าวให้เรา
ระวังแต่งัวอย่างเดียวแหล้ว มีบ่งัวเพิ่นผ่านทางนี้มีบ่
มีเต็มหมดแล้วกลางเว้น3 โมงถือว่าจากเบิด
อืมแม่นแล้วพี่น้อง
ไล่เอาเนาะ
แต่ตอนนี้ฮะ จำเป็นได้ขุดปลูกให้มันงอกก่อนเพราะว่าอันนี้ มื้ออื่นมันบ่กินแบ่บ่กิน
โดย
งัวบ่กิน พอไล่ได้
อืม
บ่อยากให้เหยียบมันนะ
โดยโดย
เฮ็ดหัวก็บ่ทันคือเห็นในหัวนี่แหละข้อยก็ไปหาตัดไม้มาจังซี่
โดยโดย
แต่ผ้ากั้นจังซี่ก็ได้ล่ะ หาเก็บเศษอะไรก็นั่นเก็บมาใส่พอบังแบ่ได้บ่ให้แบ่เข้าบ่ได้แบ่กิน
แม่นอยู่ โดยโดยโดย เอาจะได้ก็สู้ๆได้เด้อเฮาสิได้เมื่อป้าก่อนนะบัดนี้เนาะพาอีนางเพิ่น
โดย
น้องใบตองเพิ่นไปเอาเครื่องอยู่เทิงพุเนาะบุญน่ะซื้อมาให้อยู่เทิงพุเนาะ
โดย
มื้อหน้าสิมาเยี่ยมใหม่เด้อสิเด้อ
อันเพิ่นอ้ายก่อยผู้นั้นคือน่ะคือเห็นน่ะ
โดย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  <laughs> โอเค
แล้วก็แบกผู้เดียว
โดยโดยโดย
มีผู้อยู่ก็แบกผู้เดียว
โดยจะได้กับอ้ายสู้ๆต่อไปเด้อเลี้ยงลูกต่อไปพี่น้องเอ้ยเนาะมื้อหน้ามื้อหน้าสิมาเยี่ยมใหม่เด้อ
โดย โดยขอบมุกขอบใจเด้อ
โดยโดยไปน้องใบตองไป
สู้ชีวิตมีให้สู้
โดยโดยชีวิตมีให้สู้
ขอบใจเด้ออาจารย์เด้อ
โดย
มื้อหน้าจะมาดินน้ำใหม่
โดยโดย <laughs> โอ้สมุนเพิ่นก็เนาะ เฮ้ยน้องไม่ต้อง บ่าวตั้งอยู่ในเงาก็กล้วยนะ เป็น มีกับนมเด้อ ให้จะเอาไว้กินได้นางเด้อ
โดย
เป็นมีเคยกินอยู่บ่มีแบบนี้
บ่เคย
บ่เคย เออ แล้วก็นมแบบนี้เคยกินอยู่บ่นมเปรี้ยว
เคยกินอยู่
เคยกินอยู่ บ่าวบุญพ่อบุญเนาะเห็นเพิ่นเอิ้นพ่อได้พี่น้องเอ้ยเนาะพ่อบุญเนาะซื้อมีกับนมมาให้ไว้เจ้ากินเด้อ
โดย
พอได้ บรรเทาเนาะ การกินเป็นการ เป็นอยู่ของน้องแหละเด้อของลูกของแหละเนาะการอยู่การกินช่วยเหลือสำพอบุญช่วยได้พี่น้องคือมีแล้วก็นมเนาะ
โดย
<laughs> โดยบัดนี้บ่บุญสิเมื่อป้าก่อนเด้อเสียเด้อ
โดย
มื้อหน้าจะมาเล่นน้ำใหม่
โดย
โดยเอาสบายดีไป
บายด
โดี ย
ขอบใจเด้อพ่อบุญขอให้อยู่ดีมีแฮงเด้อ
<laughs> โดย <laughs> เมื่อก่อนมานี่บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บ๊ายบายตั้งใจเรียนเด้อ
โดย
โดย <laughs> ไปโอเคบัดนี้มาบุญจะได้ขอตัว เดินทางก่อนบัดนี้พี่น้องเลยเนาะเสียงก็อยากเมื่อยๆจักหน่อยบัดนี้พี่น้องยังบ่ได้กินข้าว ก็สิไป ทันน้องมะลิอยู่บ่บัดนี้พี่น้องค่ำแล้วเนาะเพราะว่าเอาไม้ไปส่งไว้แล้ว เพราะว่า มาทางน้อง ไปตองก่อนพี่น้องเอ้ยเอาขึ้นไปไว้ทางเฮือนนั่นล่ะเด้อ โดยนี่แหละ พี่น้องเอ้ยมาหาอีกครอบครัวหนึ่งเป็นครอบครัวที่ขยันดุมันเนาะ ขยันเพียรพี่น้องเอ้ย ขอให้เพิ่นจง เนาะสู้ๆต่อไปเป็นคนดีต่อไปเด้อพี่น้องเป็นคนดูคนมันบ่ทิ่มบ่ปะรับรองว่าบ่อดตายพี่น้องเอ้ยเนาะ เอาสำหรับคลิปนี้บุญขอลาเพียงเท่านี้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อพบกันคลิปหน้าเนาะขอขอบบุญขอบคุณ พ่อแม่พี่น้องเบิดสุขสู่คนที่เข้ามาเป็นกำลังแรงใจแล้วก็ติดตามโดยตลอดมาเบิ่งคลิปโปรแกรมโฆษณาขอให้พี่น้องจงมีความสุขสุขกายสบายใจเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขสู่คนเด้อเนาะคลิปนี้ไปก่อนขอกล่าวคำว่าสบายดีและสวัสดีพี่น้องเบิดสุขสู่คนเด้อ